วันนี้เรามาเที่ยวกันนะคะ ที่นี่ประเทศไทย แต่อยู่ชายขอบ
เดี๋ยวถ้ามันรับไปปั๊บเรามืดเลยทีเนี้ย
ว้าวสวยเลย ถ้าคือตรงนี้มีหมอกเราเราร่วมใจกันไม่ไปตรงนี้
ไม่ได้หมอกต้องดูข้างบน
เหรอ
ดูข้างล่าง
อยู่ตรงนี้มีก็คือเราจมอยู่ในหมอก
อ๋อ
มันก็จะแค่ฟุ้ง
เราจะมองเราไม่เห็นเพราะ
อ่าใช่
เราจะ จมอยู่ในฟอง
อ๋อเราเราจะ
แหมถึงแล้ว
อ๋อ
อ๋อตรงนี้มันเป็นท่าเรือ ไม่ยาก นี่มันท่าเรือ
ว้าวมาก
นอนในป่าข้าวโพดดีกว่า
โอเค
ปิ้งข้าวโพดกิน
สวัสดีค่ะ ทุกคน นี่ที่เราเห็นนี่คือ รัฐกะเหรี่ยงนะคะ ทุกคน ข้ามแม่น้ำไปน้อยหนึ่งเราจะมากางเต็นท์นอนที่นี่ค่ะ ที่ชายหาดตรงนี้แถวๆนี้แหละค่ะ ข้ามน้ำไปน้อยหนึ่งก็เป็นต่างประเทศแล้วค่ะทุกคน เหมือนจะเป็นผู้อพยพยังไงไม่รู้ค่ะ ไปแล้วพักพวกเรา แบกของไปแล้ว แบกของใครของมันนะคะ คืนนี้เราจะนอนริมน้ำนี้ ทุกคนกำลังขมักเขม้นกางเต็นท์ตัวเอง เราจะนอนที่นี่ก่อนตะวันตกดิน เราต้องกางเต็นท์ให้เสร็จค่ะ ไม่งั้นมืด จะมองไม่เห็นอะไรเลย เต็นท์ของทุกคนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างละ อันนี้คือเต็นท์ของเราค่ะ นี่คือบริเวณที่เรากางเต็นท์กันค่ะ ริมแม่น้ำเมย ใครชอบตรงไหนก็กางตรงนั้น
นั่งได้ด้วยค่ะ
ไม่สัก โอ้โห ทั้งคืนเลยงานเนี้ย
สิบห้าค่ำ
นะไม่ว่าอะไรไม่กันจะ
ครับครับต้องพร้อม
เอาไงเอากันมาแล้วไม่เป็นไรลงเรือลำเดียวกันนะไม่ต้องสนใจอะไร
โอ้ ย มาพี่มาอยากอุ่นต้องมาทางนี้ อุ่นเลย
ถามถามไม่ได้ใช่ไหมของขึ้นเลยใช่ไหม
ไม่ขึ้นแล้ว
ไม่
อย่าถาม
คนก็ทำในสิ่งอะไรไปแล้วอาจจะไม่ถูกใจทุกคน
อ้าวเขาเข้าเต็นท์กันหมดแล้วนี่
อันนี้เราก็เข้าใจ ตรงนั้นเราก็ ไม่ก็ตื่นดึก
อาบดิ กันใจโดดน้ำตู้ม
โอ้
แล้วก็วิ่งขึ้น
อาบแล้ว
ห้ามห้ามไปคนเดียวนะ
อุ่นครับ
ครับ มันจะอุ่นแล้วก็สดชื่น
อาบแล้วอุ่น ไม่ใช่ว่าอาบแล้วเย็นแล้ว